อะไรนะครับ เรามาดูโจทย์ สักข้อหนึ่งแล้วกันนะ ก็คือ ข้อนี้ครับของ AMC ปี 2011 นะครับเลขอาจจะไม่ค่อยชัด 12A ครับ ข้อที่ 17 นะครับ ข้อนี้เขาพูดถึงเรื่องของ พื้นที่สามเหลี่ยมใดๆ โดยที่เราใช้สูตรแค่ 2 สูตรครับ คือเศษ1 2คูณฐานและคูณสูง แล้วก็เศษ1ส่วน2 AB sin เซตา sin C นะครับ นะครับ ข้อนี้มีโจทย์ว่า เริ่มเลยนะครับกำหนด วงกลม 3 วงนี้นะครับ รัศมี RA คือ 1 RB คือ 2 แล้วก็ RC คือ 3 ครับ นะ แล้ววงกลมทั้ง 3 นี้สัมผัสกันนะ แล้วก็ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดศูนย์กลางนะไอครูให้ A B C นี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ คำถามง่ายๆเลยครับ คือสามเหลี่ยม D E F เนี่ยครับ ตรงนี้ ครับ มีพื้นที่เท่าไหร่ครับ มีตัวเลือกให้ เศษ3ส่วน5เศษ4ส่วน5 1ครับ เศษ6ส่วน5และก็เศษ4ส่วน3ครับ เอาโอเค ครูร่างสเกลมาแล้วก็คือร่างมาให้ดูแล้วว่า อุ้ยไม่ได้ยากอะไร นะครับ แต่ข้อนี้วัดความฉลาด มากๆเลยนะครับ ก็คือจะบอกว่า เราลองมาดูสิครับ เริ่มเลยนะครับ ความยาว AB คือเท่าไหร่ครับ3ใช่ไหมครับนะครับ3นะ ความยาว AC เท่าไหร่ครับ4ครับ นะ ความยาว BC เหรอครับ5ครับ โอเคง่ายมากเห็นไหมครับว่า3ความยาว3อันเนี้ยเป็น3 4และ5นะครับเราจะได้ว่าสามเหลี่ยม ABC รูปใหญ่ของเราเนี่ย นะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากทันทีนะครับโดยที่มีมุมไหนเป็นมุมฉากมุม A นะครับ นะนี่กูเติมความฉากให้มันนะ มุม A เป็นมุมฉากนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับคราวนี้เรา มาลองดูว่า เราจะมีจินตนาการได้อย่างไรว่าที่จะได้สามเหลี่ยมตัวเล็กๆข้างในตรงนี้ จินตนาการของครูเนี่ยมาดูตอนจบก่อนนะครับก็คือ รูปเล็กๆของเราเนี่ยครูจะเอารูปใหญ่ๆเนี่ย นะ รูปใหญ่ๆก็คือ ABC นี่แหละ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเอง ใช่ไหมครับเศษ1ส่วน2คูณด้านที่ประกอบมุมฉากนะครับเนี่ย นะครับก็คือ AC ใช่ไหมAB แล้วก็ AC ใช่ไหมครับ ก็คือ3นะครับแล้วก็ AC คือ4นะครับ ดูข้างบนตรงนี้นะครับ โอเคนะครับซึ่งคำนวณมาแล้วได้6นะครับ นะ เอาละคราวนี้ ครูจะทำอย่างไรดี ครูจะทำอย่างนี้ครับพื้นที่สามเหลี่ยม ABC เนี่ย แล้วก็ลบด้วยรูปขาวๆเล็กๆตรงนี้ออก3รูปครับถูกแล้ว ใช่แล้วแน่นอนว่า แล้วผมจะหาอย่างไรล่ะครับ หารูปใหญ่นี้เราได้แล้วเพราะมันมีมุมฉากใช่ไหมครับ0 2คูณฐานคูณสูงแต่คราวนี้ รูปเล็กๆจะหายังไงล่ะแน่นอน รูปถัดมาเด็กๆก็ต้องทำได้เลยเหมือนเช่นเดียวกันกับรูปใหญ่เพราะมันมีมุมฉากเห็นไหมครับมีรูปหนึ่ง ใครเห็นเอ่ย นี่ไงครับ เห็นไหม เนี่ย เล็กๆตรงนี้เลยเอาอันแรกเลย AEF นี่แหละฉากแล้วนี่ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเศษ1 2คูณฐานและก็คูณสูงเลยนะครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานนะครับคูณสูงเลยก็คือ1เช่นเดียวกัน นะ เอาละเจ้าปัญหาอยู่ที่2อีก2รูปที่เหลือมันไม่ฉากละสิ มันไม่ฉากเรายังมีอีกสูตรไงครับก็คือถ้าเราทราบด้านประกอบมุม2มุมเนี้ยนะครับไม่ต้องฉากไม่ต้องอะไรก็ได้ประกอบมุม C เนี่ย แล้วประกอบหรือว่าประกอบมุม B เนี่ย ใช่ไหมเราสามารถเลือกใช้สูตรนี้ได้มาดูรูปแรกเลยนะครับก็คือรูปนี้นะ ก็คือเราทราบตรงนี้ว่า2ตัวนี้2และก็มุม B อ้าวอาจารย์จะรู้ได้ยังไงว่ามุม B กี่องศาไม่เกี่ยวครับคือคุณอยากจะรู้ไซน์ของมุม B มากกว่า อะ ทันไหมครับไซน์ของมุม B คือเท่าไหร่มากกว่านะครับ ลองเขียนไว้ก่อนนะครับเศษ1ส่วน2คูณ BD เท่านี้เนาะ2นะครับ โอเค คูณด้วย BF 2นะครับ แล้วไซน์ของมุม B เท่าไหร่ครับ เด็กครับไซน์ของมุม B เท่าไหร่ครับ ครูขอเขียนให้ดูง่ายๆสั้นๆตรงใกล้ๆกันนี้เลยนะครับ หมายความว่าครูมีรูปหน้าตาอย่างนี้ครับป๊าบ นะนี่สมมติว่าครูมุมมีมุม B นะมุมอะไรของเราเป็นมุมฉากนะมุม A นะครับ เห็นไหม แล้วก็มุม C อยู่นี่แล้วกันนะครับ อ่ะเราเขียนตัวนี้เอามาใหม่ดีกว่านะครับเพื่อความนี่ไงเขียนตัวนี้ก็ได้นะครับ AB คือ3นะครับ โอเค AC คือ4นะครับ แล้วก็ BC คือ5โอเค เห็นเลยยังครับว่าไซน์ของมุม B กูได้มาอย่างไง ใช่แล้วครับ นี่ไงไซน์ของมุม B กูได้มาจากตรงนี้ครับ นี่แหละ ทันไหมครับ เขียนไม่ก็ถนัดลายมือไม่สวยเลย อ่ะ นะครับ ใช่แล้วครับเด็กๆครับ เนี่ย ไซน์ของมุม B ไซน์ของมุม B คือเท่าไหร่ครับจากรูปเนี้ย ไซน์ B boy เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ ไซน์ B ก็คือด้านตรงข้ามมุม B หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับเศษ4ส่วน5นะครับ ครูขอหาไซน์ของมุม C ไว้เลยนะครับบางคนอาจจะเห็นแล้วนะครับ ไซน์ของมุม C ก็มองมาที่มุม C นะลูก ก็คือได้ตรงข้ามมุม C หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับเศษ3ส่วน5นะครับเอาละตัวนี้ของครูไซน์ B ของครูได้มาแล้วนะ ไซน์ B ของครูก็เลยเป็น ไซน์ B นะครับเศษ4ส่วน5นะครับ ก็คือได้ <coughs> นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเศษ1ส่วน2 CD ล่ะลูก CD ก็คือ3นะครับ DE ก็คือ3ครับ แล้วไซน์ของมุม C ล่ะไซน์ของมุม C เราหาไว้แล้วนะครับเศษ3ส่วน5นะครับ ก็คำนวณนิดหน่อยก็27ส่วน10นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือ8ส่วน5นะครับ เดี๋ยวครับเรามาทำตามที่เขาเรียกว่าที่เราจินตนาการไว้ ที่เราตั้งภาพไว้ในหัวว่าเราจะเอารูปใหญ่เท่าไหร่ครับ6นะ6นะ นะครับเราจะเอารูปใหญ่นะครับตั้ง นะ แล้วเราก็จะลบด้วยสามเหลี่ยมขาวๆนั้นทั้งหมด3อันนั้นใช่ไหมครับ ลบด้วย อันแรกก่อนนะเศษ1ส่วน2ครับ เนี่ยนี่ นะครับ นะต่อไปก็ลบด้วยเศษ8ส่วน5ใช่ไหมครับ นะครับ แล้วก็ลบด้วย27ส่วน10นะครับ นะ คำตอบของเราคือ ถูกต้องแล้วครับเศษ6ส่วน5นะครับ ตัวเลือกที่4นะครับ ก็ ข้อนี้ก็โอ้ทำให้เราได้เห็นมุมมองอีก มุมมองหนึ่งในการใช้สูตรแค่2สูตรนี้นะครับ ก็รู้สึก ดีเช่นเดียวกันนะมาสรุปกันอีกสักนิดนึงแป๊บเดียวนะครับก็คือว่าข้อนี้ให้อะไรเราก็คือ ให้เราเห็นนะครับ ว่า <coughs> สามเหลี่ยม ABC ใดๆมีสูตรที่น่าสนใจอยู่สูตรแรกๆที่เด็กๆรู้จักคือสูตรที่1คือเศษ1 2คูณฐานคูณสูงอีกสูตรหนึ่งคือเศษ1ส่วน2คูณ AB sin เซตาคำว่า AB sin เซตาเนี่ยเด็กๆต้องทราบนิดหนึ่งว่านี่คือเราทราบมุม C และก็ ด้านที่ ประกอบมุม C ครับนะก็คือหน้าตาแบบนี้ เนี่ยถ้ามุม C อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เด็กทราบตรงนี้นะครับสมมติเด็กทราบ B ทราบ A ตรงนี้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยทราบ3เนี่ย1 2และ3เนี่ยก็สามารถหาได้เช่นเดียวกัน นะครับก็ ไปเท่านี้ครับ